อยู่เฉยๆ นิ่งๆ ไม่มีกรรมใดๆเลย ว่างแบบไม่ขยันขวนขวายเอาการเอางานที่เป็นประโยชน์อะไรเลย โดยเฉพาะทำงานที่เป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่นที่เป็นทาน หรือมีการให้ผู้อื่นได้ มีการเสียสละ ซึ่งการงานที่เป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่นนี้แล ที่ชี้ชัดบ่งบอกความแตกต่างของนักปฏิบัติธรรมแบบหนีสังคมออกป่า กับนักปฏิบัติธรรมอยู่กับสังคมโลก แล้วบรรลุความสงบของจิต ที่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงเคหสิตะอุเบกขาอย่างดีด้วย พร้อมกับรู้จักรู้แจ้งรู้จริงเนกขัมมสิตะอุเบกขาอย่างดีด้วย ผู้ปฏิบัติที่ไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงเวทนา108ได้ดี และได้ปฏิบัติจนบรรลุด้วยกระบวนการเวทนา108กระทั่งสามารถบรรลุเนกขัมมสิตะอุเบกขา36ได้อย่างแท้จริง ก็จะไม่เกิดอุเบกขา5เป็นเด็ดขาด ขอยืนยัน ผู้มีอุเบกขาห้านี้แหละ คือผู้มีความเจริญที่เจริญความว่างแบบที่เรียกด้วยภาษาบัญญัติว่า นิพพาน หากไม่มีอุเบกขาห้าแบบปฏิบัติด้วยกระบวนการเวทนา108นี้บริบูรณ์จริง ก็เป็นผู้ว่างแบบความเสื่อม แต่นี่มันว่างแบบที่มีความเจริญชัดๆ คมๆ ดีๆ อรหันต์ทุกองค์ปฏิบัติเกิดอุเบกขาห้านี้ได้แล้ว อุเบกขาห้าที่เป็นเจตสิกห้านี้เองที่เป็นความจริงของใจอรหันต์ทุกองค์ทำกรรมอยู่ในกาลเท่าที่ทรงชีวิตอยู่ ท่านจึงเป็นคนที่ทำงานเป็นประโยชน์ผู้อื่นเท่านั้น เป็นประโยชน์ตนนั้นเสร็จแล้ว ตนจบแล้ว แต่ยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ยังทรงไว้ซึ่งชีวิต ยังเป็นคนผู้ทรงธรรม อยู่กับสังคมมนุษยชาติที่ประโยชน์ตนหมดสิ้นแล้ว มีแต่ประโยชน์ท่านหรือเพื่อผู้อื่นเท่านั้นต่อไป ซึ่งก็ยังเป็นคนผู้มีชีวิตนะ แต่มีชีวิตที่เป็นผู้มีจิตว่างสัมมาทิฏฐิแล้ว นั่นคือว่างจากนรก ว่างจากสวรรค์ 167 ว่างจากจิตว่างแบบอันธพาลหรือมิจฉาทิฏฐิ และนัยสำคัญมากที่มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่างจากคนที่มีทิฏฐิว่าตนมีจิตว่าง แต่มันว่างแบบอันธพาล นั่นคือว่างที่ยังไม่มีปัญญา เป็นคนที่ว่างที่มีแต่เฉโก เขามีความว่างจริงเหมือนกัน แต่เป็นผู้ที่มีความเห็นทิฏฐิว่า ว่างแบบจิตไม่รู้สึกอะไรเลย อยู่ว่างๆ อยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไร ไม่มีกรรม ไม่ทำการงานอะไร มันก็กลายเป็นคนไม่มีประโยชน์ไง ไม่มีผลงานอะไรที่ตนทำขึ้นมาเลย มันว่าง หรืออยู่เฉยๆ ไม่ทำการงานทางกาย การงานทางวาจา การงานทางใจ มันพาซื่อจริงๆ เป็นคนเอาแต่อยู่เฉยๆ ลอยไป ลอยมา อยู่แค่นั้น อรหันต์นั้น กรรมทุกกรรมเป็นไปเพื่อผู้อื่นเป็นหลักใหญ่ ส่วนตนนั้นให้ผู้อื่นเลี้ยงไว้ ปรปฏิพัทธาเมชีวิกา ประเด็นอัพยากฤตหรือกลางๆ ว่างๆ เฉยๆ แบบพระป่า แบบเดียรถีย์ที่ไม่มีโลกวิทู แบบนี้ภาษะหรือหลับตาปฏิบัติ ไม่เป็นศาสนาสังคม แต่เป็นศาสนาของคนหนีเข้าป่า ตามที่อ้างอิงความเสื่อม4ประการไง ทีนี้มาสาธยายข้อ4ของมิจฉาทิฏฐิ10กันต่อไป จะได้แจ่มแจ้งกันยิ่งยิ่งขึ้นได้อีก ข้อ1ถึงข้อ3อธิบายมาแล้ว ข้อ4ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วไม่มีไปยานใหญ่ นี่คือการปฏิบัติบูชาแท้ๆที่ออกนอกรีตมากมาย พระบ้านยิ่งกว่าการปฏิบัติบูชาที่เขาพากันออกป่า พระป่า ศาสนาพุทธทุกวันนี้เหลืออยู่แค่นี้จริงๆ คือเหลืออยู่แค่พระป่า ซึ่งผิดแบบพุทธแน่ๆ แม้พระบ้านแท้ๆก็ปฏิบัติผิดออกนอกคำสอนของพระพุทธเจ้าไปไกลจริงๆ ขออภัยเถิดที่จะต้องกล่าวไม่ยกเว้นงานศาสนาขั้นรัฐพิธีก็มีจุดธูปจุดเทียนบูชาก่อน เพื่อเป็นการเชื่อมโยงกับอะไรอันใดอันหนึ่ง ซึ่งก็คือยังมีส่วนที่เชื่อมโยงนิรมานกาย อุปทานชนิดหนึ่ง เข้าข่ายเป็นเทวนิยมอยู่นั่นเอง สรุปก็คือ ศาสนาพุทธทุกวันนี้เหลือแต่ความเสื่อมสี่ประการนี้เท่านั้นเต็มรูป เต็มภาคภูมิ พระไตรปิฎกเล่ม 9 ข้อ 163 168 เสื่อมจนเหลือแต่การสวดร้องเป็นงานหลัก มิใช่เสื่อมกันแต่ด้านวัตถุเท่านั้น แม้แต่ด้านปรมัตถธรรม คือด้านการปฏิบัติเข้าถึงจิตในจิต ภายในจิตส่วนปรมัตถสัจจะ จะเป็นอเทวนิยมกันนั้นก็ยังน้อยเต็มที ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนยังเป็นเทวนิยมกันอยู่ทั้งนั้น เพราะมิจฉาทิฏฐิกันอยู่ หาสมบูรณ์ด้วยสัมมาทิฏฐิยังยากมาก เพราะยังทำธรรมะสอง เทวธรรมา ให้เป็นธรรมะหนึ่ง หรือศูนย์ อเทวธรรมายังไม่ได้อย่างสัมมาทิฏฐิกันอยู่จริงๆ ศาสนาพุทธทุกวันนี้จึงเหลือแต่การสวดที่เป็นการสวดร้องที่มีทำนองคีตะกันทั้งสิ้น แล้วหลงผิดว่าเป็นการกล่าวสระพัญญะ จึงอาบัติกันอยู่ตลอดการสวดนั้นๆ ซึ่งเป็นเรื่องของศาสนาเดียรถีย์ออกนอกรีตทั้งสิ้น พระในศาสนาพุทธทุกวันนี้ล้วนเป็นพระหลงทาง แสดงถึงความเสื่อมของศาสนาพุทธ กลายไปเป็นพระเดียรถีย์ บวชในศาสนาพุทธ แต่เป็นพระนอกรีตพุทธทั้งนั้น จะเป็นพระที่ทรงศีล ทรงสมาธิ ทรงปัญญา มีจรณะ 15 วิชชา 8 สัมมาทิฏฐิกันก็น้อยสุดน้อย หาทำยาหยอดตายากแสนยาก แม้ศีลก็ไม่มีกันแล้ว มีแต่วินัย 227 สมาธิก็มีแต่เจโตสมถะ สะกดจิตให้สงบ ปัญญาก็เหลือแต่เฉโก ความฉลาดที่วนอยู่ในวัฏฏะของโลกิยะเท่านั้น ยังไม่ใช่โลกุตระ จะว่าศาสนาพุทธเสื่อม ไม่ใช่เลย ที่จริงนั้น คนต่างหากที่หลงยึดถือผิด และพากันผิดไปตามที่ยึดผิดนั้นๆ จนหลงสนิทกลับตาลปัตรว่า ผิดนั้นคือถูกกันจริงๆจังๆ จึงเสื่อมสนิทแล้ว แก้ยาก หรือแก้คงไม่ได้แล้ว ศาสนาพุทธทุกวันนี้จึงเป็นศาสนาที่มีแต่การสวดร้องเป็นงานหลักของพุทธศาสนา มีแต่การสวดนี้แหละเป็นเครื่องเลี้ยงชีพในชีวิตนักบวชของพุทธยุคปัจจุบันนี้ มันก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังเลี้ยงชีพโดยทางผิด ด้วยติรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ เพราะปฏิบัติวินัยก็เพี้ยน ยิ่งศีล ยิ่งผิด หรือไม่มีกันแล้ว ขออภัยจริงๆที่อาตมาพูดความจริงตรงๆไม่อ้อมค้อมใดๆ 169 เสื่อมหนักจนไม่มีประตูจะรู้จักเทวดาได้เลย ศาสนาพุทธทุกวันนี้เสื่อมกันถึงขนาดไม่มีประตูจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงธรรมะสอง เทวธรรมากันแล้วจริงๆ นั่นคือแม้แค่รู้จักความเป็นเทวดา คือความเป็นธรรมะสอง แล้วทำธรรมะสองนี้ให้ไม่เป็นสอง อเทวธรรมาก็ไม่รู้จัก จึงงมงาย เทวะหรือเทพเจ้า ก็เชื่อกันว่าเป็นเทวดาที่มีตัวตน ภาษาที่ว่าเทวะหรือเทพ จึงพากันยึดมั่นอยู่ที่ความเป็นอัตตา ซึ่งยังมีตัวมีตนกันอยู่ ก็เห็นก็รู้กันได้จากที่แต่ละคนยังเป็นยังมีกัน ยืนยันกันได้อยู่ตรงๆเต็มวงการพุทธศาสนาทุกวันนี้ ไม่ว่านักปฏิบัติที่เคร่ง เอาจริงเอาจังก็ตาม ไม่ว่าชาวพุทธทั่วไปก็ด้วย ตรวจสอบกันดูดีๆสิ จะเห็นได้ รู้ได้ว่าตนเองยังเป็นอย่างนั้นอยู่จริงไหม ยังเชื่อว่าเทวดาเป็นตัวตน ยังหลงว่าเทวดามีอยู่ในที่เรามองไม่เห็น และเป็นเทวดาเหาะเหินเดินน้ำดำดินได้ หรือเก่งกว่าคนสารพัด ต่างก็หลงเห็นเทวดาล่องลอยหายตัวได้ หรือแสดงตัวกันอยู่ในภพในชาติของแต่ละคนผู้จมอยู่กับอัตวาทุปาทานกันเท่านั้น เพราะยังแยกสภาวะกับพยัญชนะ หรือคำพูดวาทะไม่ได้ เพราะยังสับสนปนเป เพราะแยกรูปแยกนามยังไม่เป็น เพราะยังแยกกายกับจิตวิญญาณไม่สัมมาทิฏฐิ นั่นคือยังเรียนรู้ธรรมะสอง แล้วทำให้เป็นธรรมะหนึ่งไม่ได้นั่นเอง ขออภัยที่ต้องขอยกหลักฐานตัวตนบุคคลจริง แม้แต่อาจารย์มั่นภูริทัตโต หรือหลวงตาบัวญาณสัมปันโน ที่หลงกันนักกันหนาว่าเป็นอรหันต์นั้นก็ยังพากันหลงผิดว่าเทวดาเป็นตัวตนกันอยู่ ยังพูดเองเล่าเอง ชาวพุทธไทยทุกวันนี้หลงผิดกันอย่างนี้กันแล้วจริงๆ ขออภัยอย่างมากที่กล่าวชื่อบุคคล แต่นี่เป็นการศึกษา เป็นวิชาการที่บริสุทธิ์ใจ มิได้มีอุปกิเลส16ใดๆที่จะหมายกระทบบุคคล แต่เมื่อมีบุคคลจริงเป็นจริงตามสัจจะ ก็ขอยกมาอ้างอิงเป็น reference บุคคลที่อ้างถึงเป็นความสัมพันธ์หลักฐานอันมีจริงเป็นจริงอยู่แท้ มิใช่พูดเพ้อเจ้อ ในวงเล็บ หลวงตาบัวเล่าว่า อาจารย์มั่นพูดถึงเทวดา มีแม้เทวดาเยอรมัน เมื่อยังมีมิจฉาทิฏฐิกัน เทวดาจึงยังเป็นตัวตนดังที่กล่าวนั้นอยู่ นั่นคือยังเป็นธรรมะสองอยู่ เป็นเทวนิยมตลอดไปนิรันดร ชาวพุทธก็ตาม ก็ยังเป็นเทวนิยมกันปานนี้ เมื่อทำเทวะให้เป็นอเทวะไม่ได้ ธรรมะสองก็ไม่เป็นธรรมะหนึ่ง ไม่เป็นศูนย์ หมดสิ้นความเป็นธรรมไปเลย ไม่ได้จริงแน่นอน ก็ไม่สามารถจัดการกับความเป็นเทวดาได้ ภาษาคำว่าเทวะนี้ คือสภาวะธรรมะสอง คนผู้นี้ก็ยังไม่ไหวทันว่า ภาษาหรือพยัญชนะมันหมายถึงธรรมะสอง ทั้งๆที่เรียนบาลีกันแท้ๆ ก็แปลได้ว่า เทวะคือสอง จึงพากันไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงเทวดา ปิดประตูที่จะสามารถรู้จักความเป็นเทวดาสนิทแน่นเลยด้วยอวิชชาแท้ 170 พุทธที่สัมมาทิฏฐิรู้แจ้ง